สวัสดีค่ะ ฉันจะมาถึงเชียงใหม่ ถึงน่านนั่นไง ควันออกปากเลยนะ ดึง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  หมอกเยอะเลยค่ะ
หนาวอะไม่ไหวแล้วไปละ
อ่ะเชิบเชิบเชิบ
เย็น น้องเอ
เอ๋เชิบเชิบเชิบเชิ
ยน้องงามพระรามแท
บเชิบเชิบโน่นไปลำใกล้ๆมาลำอะไรตรงนี้
้
เปียก
หนาวมาก ผู้ใหญ่นะ มานี่เร็วเร็วควันออกปาก ควันออกปาก มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ออกว่าหมดไปแล้ว
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้จ้า
ฮายโย ฮัลโหลโย
อากาศเย็นดีค่ะ
มามา มา
มาน่านค่ะน่านน่านนะคะ
เนี่ย ฮัลโหลโย